เมื่อกี้ก็คนจีนนะครับคนจีนนะ ถ้าเปรียบเสมือนเขาก็บอกว่าก็เป็นเน็ตไอดอลเราเหมือนคล้ายๆพิมพ์ริพายเรามีคนติดตามในเมืองจีนเยอะนะครับ นะก็คือจะให้ผมให้พรที่เมืองจีน นะ คือที่บอกของจริงยังไงของจริงเนี่ย นะ จ้าร่ำรวยร่ำรวยเด้อไอ้ปากมึงนี่ฮะ นะไอ้นี่ก็นะไอ้หนูเอามามามาเรียนเก่งนะโตขึ้นอยากอยากเป็นอะไรมึง ฮะ เป็นนักบอล เออเอานะเออหายหายหายไหนนี่เป็นเด็กแล้วเรียนทั้งคนโอนยังจดทะเบียนยัง
อาจารย์หนูป่วยเป็นโรคไข้ป้า
ไข้ป้างคืออะไรวะ
หนูก็เพิ่งรู้จักหนูเพิ่งมาแก้มา
ไข้ป้างคืออะไรวะ
อาจารย์ให้หนูหายป่วย
ไข้ป้า
ไม่ไข้ป้าง
ป้างโอ้ยห่าเป็นเด็กเลยมึงอีสัตว์ เอามากหรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่ใช่ป้างเลยนะ มา
อาจารย์หนูเพิ่งรู้จักนะแล้วรักษาหมอ
อ๋อคือไงให้ป้างงวะ
ถามเขาว่าบ้านเขาเป็นยังไง
โชคดีเลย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 นะโอเคนะโอเคเลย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 นะ
ไข้ป้าง
ป้างนะโอเคเลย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 
นั่นไง
เอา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 
Welcome
เอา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 อุบารายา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 
Welcome.
เต็มตัว หายไม่ทันเลยตกใจหมดเลย รอบหน้าใหม่ กูก็ไม่รู้ตีนกูเป็นอะไรกูก็ไม่รู้ว่ามือกูเป็นที่อะไร กูก็ไม่รู้เหมือนกัน กูไม่รู้ว่าคนจีนเอากูไปทำไมเหมือนกันกูว่านั่ง อ่าไป อ่าเอาเอาเอานะเออแม่กูตาย เออเอานะจับเขาจับกันเองนะครับ กูก็มีหน้าที่ด้วยความศรัทธาของลูกศิษย์ลูกหาขัดไม่ได้ เออขัดไม่ได้ขัดไม่ได้ นะเออ ขัดไม่ได้ เออ เอาเลยมาเลยมาเลยเอาเอามาแล้วเนี่ยมาแล้วเออมาแล้ว ขัดไม่ได้ วันนั้นให้ใส่มีดถ่ายยังไม่ได้เรื่องเลยหายนะโอเคนะครับขอบคุณแล้วกันนะครับโอเคตัดเลยจบอันนี้ ปิดจ็อบ